วันนี้ครับทางวุฒิสภามียังไงบ้างครับ
วันนี้ทางวุฒิสภาหมายถึงว่าทั้งสวทั้งประเทศนะครับสองร้อยท่านเขาก็ร่วมนะครับร่วมเอ่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับโดยระดมทุนนะครับทำข้าวกล่อง หนึ่งพัน กว่ากล่องวันนี้เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ นะครับในเขตพื้นที่หาดใหญ่ นะครับหรือควนลังบางส่วนนะครับก็คือเรา วันนี้ก็เป็นตัวแทนผมสวสมชายกับท่านสวชัยยงนะครับสองท่านมาเป็นตัวแทนให้กับสว ทั้งประเทศนะครับวันนี้จะทำข้าวกล่องให้กับพี่น้องครับ
ครับเนี่ยนอกจาก มา ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมแล้วนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีเพราะเป็นวันที่ห้าธันวาคมนะครับซึ่งเป็นวันพ่อของพวกเรานะครับก็ถือโอกาสนี้ครับสว
ครับ
ในรัฐสภาทั้งสองร้อยคนก็เลยรวบรวมนะครับปัจจัยส่วนหนึ่งมานะครับให้ดำเนินกิจกรรมในวันพ่อแห่งชาติด้วยครับนะครับ
ครับ